เมื่อการยอมจำนน เป็นทางเลือกเดียว ในการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ชีวิตของคนเรานั้น คือการเดินทางที่เต็มไปด้วยคำถามมากมาย เราต่างพยายามไขความลับของความสุข ความสำเร็จ และความหมายของการมีอยู่ โดยบางครั้งเราอาจคิดไปว่า ความสงบจะมาพร้อมกับการควบคุมทุกอย่าง ให้เป็นไปตามแผน แต่แล้วในวันหนึ่ง เมื่อการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณได้มาเยือน ทุกสิ่งที่เรารู้จักกลับสั่นคลอน ความแน่นอนกลายเป็นความคลุมเครือ ความมั่นคงกลายเป็นความไม่แน่นอน และเราก็พบว่าตัวเองนั้น เหมือนยืนอยู่กลางทางแยก ที่ไม่มีป้ายบอกทางใดๆ โดยก่อนหน้านี้คุณอาจเคยคิดว่า การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั้น จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง ในที่สุดคุณจะก้าวพ้นความวุ่นวาย ความสับสน และความเจ็บปวดไปได้ คุณจินตนาการถึงความกระจ่างแจ้ง ความสงบ ความสุข หรือแม้แต่การรู้แจ้ง แต่หากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนั้น กลับเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเตรียมคุณไว้ หลังจากการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั้น แทนที่จะรู้สึกว่าคุณควบคุมสิ่งต่างๆได้ คุณกลับรู้สึกสับสนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทุกสิ่งที่เคยยึดเหนี่ยวคุณเอาไว้ ตัวตน ความเชื่อ ความทะเยอทะยาน สิ่งเหล่านั้นเริ่มละลายหายไป เหมือนกับการยืนอยู่ท่ามกลางพายุ โดยไม่มีอะไรให้จับยึดไว้ และในวินาทีนั้นเอง เสียงกระซิบจากภายในก็ดังขึ้น พร้อมคำที่คุณไม่เคยคาดคิด คำว่า ยอมจำนน โดยในตอนแรกนั้น คุณอาจต่อต้านกับเสียงนี้ แน่นอนว่ามันต้องเป็นเช่นนั้น เพราะเราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่า การยอมแพ้คือความล้มเหลว และการยอมจำนน ก็ฟังดูเหมือนกับความพ่ายแพ้ จิตใจรีบเข้ามาช่วยเหลือในทันที หาทางแก้ คิดให้หนักขึ้น เพื่อลองหาวิธีการใหม่ๆ คุณพยายามค้นตามหาคำตอบ ไล่ตามครูคนใหม่ หนังสือเล่มใหม่ แต่แล้วความตระหนักเดียวกันนั้น ก็หวนกลับมาอีกครั้ง ไม่มีอะไรได้ผลเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว คุณไม่พอใจกับทางแก้ชั่วคราวอีกต่อไป คุณเริ่มมองทะลุผ่านภาพลวงตา หน้ากากที่เคยสวมมาถูกถอดออก และสิ่งที่เหลืออยู่คือความจริงอันเปลือยเปล่า ของช่วงเวลาในปัจจุบัน ที่คุณไม่สามารถหลบหนีมันได้อีกต่อไป ตลอดเวลาที่ผ่านมา อัตตาที่เคยเสแสร้งว่า ควบคุมทุกอย่างมาโดยตลอดชีวิต กลับพบว่าตัวเองนั้นอ่อนแรงลง และไม่ใช่แค่ตัวตนเดิมของคุณที่เริ่มแตกสลาย แต่จิตใจเองก็ยังไม่รู้ว่า จะแทนที่มันด้วยอะไร ความคิดที่เคยให้ความสบายใจ กลับรู้สึกว่างเปล่า แผนการที่คุณเคยไล่ตาม กลับไร้ซึ่งความหมาย และคุณก็เหลือแต่คำถามที่ว่า ถ้าฉันไม่ใช่คนควบคุม แล้วฉันควรทำอย่างไร นั่นคือช่วงที่แนวคิดเรื่องการยอมจำนน เริ่มค่อยๆกลับเข้ามา และไม่ใช่เป็นเพียงแค่แนวคิด แต่มันกลับเป็นความจำเป็น มันไม่ใช่เป็นการฝึกฝน แต่เป็นการอยู่รอด โดยยิ่งการตื่นรู้ของคุณลึกซึ้งขึ้นเท่าไหร่ ความจริงก็จะยิ่งชัดเจนขึ้นเท่านั้น ชีวิตไม่ใช่สิ่งที่ต้องเข้าใจให้ได้ทั้งหมด ไม่ใช่ปริศนาที่ต้องแก้ ไม่ใช่รายการเป้าหมายที่ต้องทำให้สำเร็จ โดยหลังจากการตื่นรู้นั้น คุณจะเริ่มเห็นว่าชีวิตไม่ได้เดินไปตามกฎที่จิตใจคุณสร้างขึ้นมาอีกต่อไป มันไม่พอดีกับกรอบที่ความเชื่อของคุณได้สร้างเอาไว้ คุณพยายามทำความเข้าใจกับการรับรู้ใหม่ แต่ทว่าจิตใจกลับตามไม่ทัน ทุกอย่างกลายเป็นสิ่งแปลกใหม่ สิ่งที่เคยรู้สึกว่าแน่นอน กลับกลายเป็นความทรงจำอันเลือนลางหายไป คุณเห็นได้อย่างชัดเจนว่า คุณไม่เคยรู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น คุณแค่เคยเชื่อว่าคุณรู้ และในพื้นที่แห่งความหลุดพ้นจากความเชื่อนั้น คุณจะเริ่มอ่อนโยนลง โดยเมื่อความเข้าใจนี้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สิ่งอื่นก็เริ่มเกิดขึ้นตามมา คุณรู้สึกถึงการต่อต้านในแบบที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆอีกต่อไป ทุกครั้งที่คุณพยายามควบคุมหรือบังคับ พยายามจัดการกับประสบการณ์ของคุณ มันกลับสร้างแรงเสียดทานขึ้นภายใน การต่อต้านได้กลายเป็นความทุกข์ แม้แต่ช่วงเวลาเล็กๆ เช่นการพยายามให้คนอื่นเข้าใจ หรือการพยายามรู้สึกให้ดีขึ้น กลับรู้สึกได้ว่ามันหนักอึ้งไป และยิ่งคุณต่อสู้กับสิ่งที่เป็นอยู่ คุณก็ยิ่งเหนื่อยล้า และโดยที่คุณอาจไม่รู้ตัว คุณก็ได้เริ่มหยุดที่จะต่อสู้ และมันก็ไม่ใช่เพราะคุณยอมแพ้ แต่เพราะบางสิ่งในตัวคุณเบื่อหน่าย กับการดิ้นรนนี้อีกต่อไป คุณเริ่มตระหนักได้ว่า คุณใช้พลังงานไปมากแค่ไหน ในการพยายามเปลี่ยนสิ่งที่เป็นอยู่ นี่คือจุดเริ่มต้นอันเงียบสงบของการยอมจำนน คุณไม่ได้ทำเพราะมีใครบอกให้ทำ คุณไม่ได้ทำเพื่อความเป็นผู้รู้แจ้ง แต่คุณทำเพราะไม่มีอะไรจะได้ผลอีกแล้ว คุณพยายามฝ่าฟันการตื่นรู้ ด้วยการบังคับควบคุม และมันก็นำมาซึ่งความสับสนมากยิ่งขึ้น คุณพยายามเข้าใจเพื่อให้ได้มาซึ่งความสงบ แต่ความสงบก็ไม่เคยมาถึงคุณเลย และในที่สุดคุณก็เห็นได้ว่า จิตใจไม่เคยมีหน้าที่แบกรับน้ำหนักนี้ และแล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึง คุณเริ่มสังเกตสิ่งที่น่าทึ่งบางอย่าง ที่ซ่อนอยู่ภายใต้เสียงรบกวนทั้งหมด คุณสังเกตว่าแม้ในเวลาที่ความคิดวุ่นวาย หรืออารมณ์เกิดการปั่นป่วน แต่มีสติที่ลึกซึ้งกว่านั้นกำลังเฝ้ามองอยู่ คุณเริ่มรู้สึกได้ว่า คุณไม่ใช่ความคิดของคุณ คุณไม่ใช่ความรู้สึกของคุณ คุณคือผู้ที่กำลังสังเกตสิ่งเหล่านั้น และผู้สังเกตนั้น สติที่สงบนิ่ง มันไม่เคยเปลี่ยนแปลง มันไม่โต้แย้งกับชีวิต มันไม่ต่อต้านอะไร มันเพียงแค่เฝ้ามอง และในการเฝ้ามองนั้นเอง ที่มีแต่ความสงบ คุณไม่ได้สร้างความสงบนั้น คุณไม่ได้ทำเพื่อให้ได้มันมา มันอยู่ที่นั่นเสมอ เพียงคุณแค่ไม่เคยได้สังเกตเห็น เพราะคุณมัวยุ่งเกินไป กับการพยายามควบคุมทุกสิ่ง นี่คือจุดที่การยอมจำนนหยุดเป็นแค่แนวคิด และกลายเป็นสภาวะธรรมชาติของคุณ เมื่อคุณไม่เชื่ออีกต่อไปว่า คุณคือผู้ควบคุม การพยายามยึดถือก็กลายเป็นสิ่งที่ไร้จุดหมาย คุณจะเริ่มอ่อนโยน เริ่มปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามสิ่งที่มันเป็น แทนที่จะเป็นไปตามที่คุณคิดว่ามันควรเป็น แต่จงเข้าใจให้ชัดว่า นี่ไม่ใช่ความอ่อนแอ ในความเป็นจริงนั้น มันคือสิ่งที่กล้าหาญที่สุดที่คุณสามารถทำได้ เพราะการยอมจำนนนั้น หมายถึงการก้าวเข้าไปในสิ่งที่ไม่รู้จัก หมายถึงการไว้วางใจในกระแสแห่งชีวิต แม้ว่าคุณยังไม่เข้าใจมันก็ตาม หมายถึงการปรับตัวให้สอดคล้อง กับสิ่งที่มีพลังยิ่งกว่าจิตใจ การยอมจำนนไม่เหมือนกับการยอมแพ้ มันไม่ใช่การยอมจำนนต่อชะตากรรม ไม่ใช่ความเฉยเมย และการยอมจำนนที่แท้จริง เต็มไปด้วยชีวิตชีวา เต็มไปด้วยพลัง ไม่ใช่พลังในการควบคุมชีวิต แต่เป็นพลังในการปล่อยวาง ต่อความต้องการที่จะควบคุม และสิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ เป็นช่วงที่สิ่งต่างๆนั้น ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงไป เมื่อคุณหยุดพยายามบังคับผลลัพธ์ ชีวิตเริ่มเปิดกว้างในแบบที่คาดไม่ถึง ประตูที่คุณไม่รู้ว่ามีอยู่ ก็จะเริ่มปรากฏขึ้น การยอมจำนนคือสิ่งที่เปิดทาง ให้ปัญญาของชีวิตได้ไหลผ่านคุณ แทนที่จะถูกขวางกั้น โดยความคาดหวังของคุณเอง ยิ่งคุณยอมจำนนลึกซึ้งเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งจะเห็นมากขึ้นเท่านั้น ทุกสิ่งที่เคยรู้สึกเหมือนการต่อสู้ แท้จริงแล้วคือเสียงเรียกให้ปล่อยวาง ความเจ็บปวด ความสับสน การล่มสลาย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การลงโทษ แต่กลับกัน พวกมันคือคำเชื้อเชิญ เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังถามคุณอย่างนุ่มนวล ให้หยุดต่อต้าน หยุดเสแสร้ง หยุดพยายามควบคุมโลกด้วยความคิดของคุณ และเมื่อคุณตอบรับคำเชิญนั้นในที่สุด บางสิ่งในตัวคุณก็จะผ่อนคลาย บางสิ่งจะถูกเปิดเผยออกมา เมื่อคุณหยุดต่อสู้กับชีวิต ชีวิตก็จะเริ่มนำพาคุณไป และนี่คือความลับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ หลังการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ การยอมจำนนไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป คุณอาจพยายามหลีกเลี่ยงมัน แต่มันจะกลับมาอีกครั้ง ภาพลวงตาของการควบคุม กลายเป็นสิ่งที่เจ็บปวดเกินกว่าจะเสแสร้งได้ต่อไป คุณพยายามกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่มันก็ไม่ได้ผล คุณพยายามสร้างตัวตนใหม่จากจิตวิญญาณของคุณ แต่มันก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งปลอมๆ คุณพยายามแก้ไขตัวเองอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีอะไรที่ติดแน่น ในที่สุด คุณก็จะตระหนักว่า เส้นทางเดียวที่เหลืออยู่นั้น คือเส้นทางที่ไม่ต้องการอะไรจากคุณเลย เพียงแค่การมีอยู่ของคุณ เพียงแค่ความเต็มใจที่จะหยุดต่อต้าน และเมื่อคุณปล่อยวางได้ในที่สุด สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ความสงบที่คุณตามหามาตลอดหลายปี ได้เริ่มเปิดเผยตัวออกมา ไม่ใช่เพราะคุณพบคำตอบ แต่เพราะคุณหยุดถามคำถามที่ผิดๆ คุณหยุดไล่ตามความกระจ่างแจ้ง แต่แล้วความกระจ่างแจ้ง ก็จะเริ่มปรากฏออกมาด้วยตัวมันเอง คุณหยุดพยายามบังคับให้มีความสุข และความสุขอันเงียบสงบ ก็เริ่มผุดขึ้นตามธรรมชาติ ทุกสิ่งที่คุณวิ่งตาม เริ่มหลั่งไหลมาหาคุณเอง ไม่ใช่เพราะว่าคุณเรียกร้อง แต่เพราะคุณหยุดผลักมันออกไป การยอมจำนนได้เปิดประตู และไม่ใช่ประตูสู่ชีวิตในจินตนาการ แต่เป็นชีวิตที่อยู่ที่นี่มาตลอด ที่รอให้คุณได้มองเห็น คุณเริ่มเห็นว่าการยอมจำนน ไม่ใช่สิ่งที่คุณทำเพียงครั้งเดียว มันไม่ใช่ช่องทำเครื่องหมาย ในรายการสิ่งที่ต้องทำทางจิตวิญญาณ มันคือวิถีแห่งการดำรงอยู่ มันคือความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องในทุกขณะกับชีวิต คุณยอมจำนนต่อลมหายใจนี้ คุณยอมจำนนต่อความคิดนี้ คุณยอมจำนนต่อประสบการณ์นี้ ให้เป็นไปตามที่มันเป็น และในการทำเช่นนั้นเอง ที่คุณจะกลายเป็นหนึ่งเดียว กับความเป็นจริงอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่ความเป็นจริงที่คุณปรารถนา แต่เป็นความเป็นจริงที่อยู่ที่นี่ในตอนนี้ นั่นคือที่ที่เสรีภาพได้ดำรงอยู่ ไม่ใช่ในการควบคุม แต่ในการเชื่อมต่อ ไม่ใช่ในการครอบงำ แต่ในการเปิดกว้าง และในพื้นที่นี้เอง คุณจะเริ่มเห็นชีวิตแตกต่างออกไป คุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกสิ่ง คุณไม่จำเป็นต้องแก้ไขทุกอย่าง คุณเริ่มใช้ชีวิตในความลึกลับ แทนที่จะต่อสู้กับมัน คุณเริ่มเชื่อว่าบางที ชีวิตอาจรู้ว่ามันกำลังทำอะไร แม้ว่าคุณจะยังไม่รู้ก็ตาม และคุณก็ตระหนักได้ว่า นี่แหละคือความงดงามของการตื่นรู้ มันไม่ได้ทำให้คุณเป็นผู้ควบคุมชีวิต มันแสดงให้คุณเห็นว่า ชีวิตมีความสมบูรณ์ในตัวมันเองอยู่แล้ว มีความชาญฉลาดเกินกว่าจะเข้าใจ หน้าที่ของคุณไม่ใช่การจัดการทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คือการเผชิญหน้ามันอย่างเต็มที่ ด้วยการมีอยู่ ด้วยความซื่อสัตย์ ด้วยการยอมจำนนนี้ ดังนั้น หากคุณกำลังผ่านการตื่นรู้ และทุกอย่างรู้สึกเหมือนกลับหัวกลับหาง หากพื้นใต้เท้าคุณหายไป และไม่มีอะไรที่ดูเข้าที่เข้าทาง โปรดจงรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดไป คุณกำลังถูกแสดงให้เห็นความจริง และความจริงนั้นช่างเรียบง่าย ยิ่งคุณพยายามยึดถือ คุณก็ยิ่งจะทุกข์ทรมาน แต่ในวินาทีที่คุณได้ปล่อยวาง ในวินาทีที่คุณยอมจำนน ทุกสิ่งก็เปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะโลกภายนอกนั้นเปลี่ยนแปลง แต่เพราะความสัมพันธ์ของคุณกับมันนั้น ได้เปลี่ยนไป สุดท้ายนี้ การเดินทางแห่งการตื่นรู้ ไม่เคยเป็นเส้นตรงที่ราบเรียบ แต่มันคือการเดินทาง ที่พาคุณกลับสู่ความเรียบง่ายที่สุด การเป็นเพียงผู้สังเกต ผู้ยอมรับ และผู้ไว้วางใจในกระแสชีวิต เมื่อคุณยอมจำนน คุณไม่ได้สูญเสียอะไร แต่กลับได้พบกับทุกสิ่ง นั่นคือความสงบที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพาภายนอก และความอิสระที่เกิดจากการปล่อยวาง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จุดใดบนเส้นทางนี้ จงจำไว้เสมอว่า การยอมจำนนไม่ใช่จุดจบ แต่คือการเริ่มต้นของความสัมพันธ์ใหม่กับชีวิต ที่ซึ่งคุณไม่ต้องแบกรับโลกทั้งใบไว้บนบ่า แต่สามารถเดินไปพร้อมกับมันอย่างเบาสบาย เพราะเมื่อคุณหยุดต่อสู้ ชีวิตก็จะโอบรับคุณด้วยความเมตตา และนั่นคือความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการตื่นรู้ และการเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่เป็นอยู่ โดยไม่ต้องแก้ไข ไม่ต้องควบคุม เพียงแค่คุณเป็นไปพร้อมกับทุกขณะ อย่างเต็มเปี่ยมแล้วนั่นเอง หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน My Manifest สวัสดีครับ